สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ พบกับผมครับธเนศบุตรธรรมครับ นำท่านมาพบ CAT320GC นะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบ 145 แรงม้าครับ พัดลมไฟฟ้า 5 ตัวครับ ไร้สายพานหน้าเครื่อง ไร้พัดลมหน้าเครื่องครับ รอบเครื่องยนต์ 1,650 รอบต่อนาทีครับ ใบแท็ก 80 เซนครับ โรลเลอร์ 7 ตัวครับ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ 11 ลิตรต่อชั่วโมงครับ บุ้งกีอยู่ที่ 1 คิวนะครับ สติ๊กเกอร์ใหม่ล่าสุดครับ การทำงาน 2,000 ชั่วโมงแล้วครับ ทีมงานเสียตูครับ โชเฟอร์มือทองเราครับ พี่สั่งนะครับ มาคนเดียวครับ แต่แว่วๆว่าพี่ต๋อมอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซูมิโตโม SH210 S6 นะครับ ไม่แน่ใจว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกันหรือเปล่านะ เกียร์ลิงคองครับ
ลงไปแค่หน้าฝาย
ตัวเล็กมันก็ต้องยืนส่งให้กันยืนคนละฝั่ง ไปลงลุยอย่างนี้ไม่ได้บูมมันสั้น
ตัวหนึ่งลงล่างอีกตัวหนึ่งขึ้นแต่งสองข้างไว้นะมั้ง ครับ
ออกไปนี่เห็นเลยไง
นะ
ออกไปทางหน้าทุ่งเชือกนี่เห็นเลย
ไปสายผ่าหมู่บ้านเนี่ย ไปสุดหมู่บ้านเนี่ยปุ๊บเลี้ยวขวาขับไปเลยเห็นเลยล่ะ พอเลยอีตรงปั๊มหยอดเหรียญอะ ปั๊มหยอดเหรียญปุ๊บมันจะมีต้นลำไยอยู่เราจะมองตรงเขาเกี่ยวข้าวโพดอะเกี่ยวเลี้ยวขวาไปเลยตามลาดยางกันแหละ ไปดิ่งไปนู่นเห็นเลย3 คันอยู่นั่น อันนี้ก็ไปลงเมื่อไหร่ไม่รู้ไปลงเมื่อเช้าน่าจะลงที่เดียวกันนั่น ทำทางนะ
แล้วรถทหารเขามีกี่คัน
มาทุกปี
ทุกปีเขามา2 คัน 3 คันบูมยาว
ชุดละ2 คันมั้ง
บูมยาว2บูมสั้น1
บูมยาว1สั้น2ที่มาลอก
เห็นคันหนึ่งจอดอีกกำลังทำงานอยู่ตรงโน้นน่ะใกล้ๆวิไลผาทั่ง
นั่นทหารน่ะ3มั้ง มันชุดถ้าลอกคลองมันจะมีชุดละ3 คันน่ะถ้าทำถนน2มั้ง ถนนคันเดียวนี่เนี่ยรถเก๋งคันหนึ่งรถตัก นี่เอาลงเมื่อเช้านี้เหรอมั้งเนี่ย
เมื่อเช้าเนี่ยครับเนี่ยผมก็มาเขาก็แต่งฝั่งโน้นมา
ดีนะพรุ่งนี้ได้ไปบอกเขาตรงโน้นมัน เป็นปาก ระบายน้ำทีนี้ไปถมปุ๊บแล้วน้ำมันขึ้นมาท่วมบ้านเขาเนี่ย มันไม่ไหลละ
ต้องบอกเขาต้องเว้นไว้
เดี๋ยวไปรับตายให้ตักทราย ติ๊บก็ตักทรายโยนแปะไปแปะไว้ เมื่อก่อนเป็นคันหมดเลยหนูก็ไปกินหมดเลย
อืม
ลอกตอนฝนแรงอ่ะ
มันไม่มีปลาเหรอ คลองเลย
มันก็มี มันก็ ทำหม้อล็อกอะไรก็ไม่รู้
เนี่ย แต่นั่งมาแต่เช้านี่ยังไม่เห็นปลาสักตัวเลย ทั้งปลาทั้งเต่าเลย
ไอ้นั่นมันเยอะไอ้ น้ำไม่มา ดักไอ้นั่นน่ะดัก
ได้โง่นะ
ตุ้มนั่นเนี่ย ปลากดเลยเอาหัวไปตีถ้าไม่โอ้โหน้ำมันเพิ่งมาปีนี้ปีที่แล้วมีน้ำที่ไหนเหรอ
อืม
ตั้งแต่สสทำเนี่ยมันถึงน้ำมันถึงทั่วห้วยคลอง
กี่ปีเขามาทำทีหนึ่งฮะปีก่อนๆนั้นเขา
ปีก่อน
ปีก่อนเขาก็มา
เว้นปีที่แล้วนี่ไม่ได้มาทำ
ก็ทำทุกปีเนาะ ย่างก็ลกทุกปี2 ปีเว้นทีหนึ่ง
กับชุดทหารนี่แหละมา
ก็นั่นแหละ
ลงนี่แหละถึงได้รอบกันนะถึงได้ทำกันนะ
อืม
เมื่อก่อนไม่ค่อยมีหรอก
นี่ไง
ถ้างานอบตเข้ามาเนี่ย ชาวบ้านมันยังไงอะ ที่มึงที่กูไง พอทหารบึบมานี่มันไม่รู้อะ
ไม่กล้ายึก <laughs> ยึกยักไม่ได้
แล้วห่วงจิ๊บหายไอ้ที่เธอนะดูที่ ตอนทหารมาสบายใจไป
แต่รถอบตเข้าเนี่ย มานั่งเฝ้าเลย
โอ้โห
รถอบ
ไป
รถ
จับพี่เดียงเนี่ยเราต้องระวัง
รถอบจอุทัยมานี่ นั่งเฝ้าเลย แต่เราพอทหารมาเลยเงียบเก็บเลย
เงียบกิ๊บ
นอนอยู่บ้านดีกว่า
เอาใบมาวางนี่ถ้าอย่างนั้นผมก็เอาใบคุณแค่ไหนผมก็เอาแค่นั้นเลยผมตักเอาหมดเนี่ยอย่างนั้น
<laughs> เออ เออ <laughs>
เงียบกิ๊บ
เจอ
ที่สมัยก่อนที่สมัยนี้ไม่เหมือนกันนะ
อืม เจอ
พอวัดจาก GPS มาปุ๊บนี่โดนเลยนะ
อืม
เนี่ย
อืมอืม
อย่างเงี้ย
มึงล้ำ
ข้ามมาปลูกเนี่ยของกูไม่ได้นะเนี่ยก็คุณเซ็นไปแล้วถนนเขาอยู่ฝั่งโน้นได้นี่มันเป็นของหลวงแล้ว
มึง อืม ล้ำมาก็โดนแล้ว
เขาดึงโน่นขึ้นมา
เปิดGPS ปุ๊บเรียบร้อย
15 เมตรหรือข้างละ15 เมตร30 เมตรท้องกี่เมตรทีเนี่ยเอา ขนาดใบคุมหรือเอาไปได้ ขยะ
อืม
เขาวัดณปัจจุบันไม่รู้ใบงูหลวงพ่อมันมานี่แล้วเขาว่า
แล้วชุดไหนมาทำไอ้ตรงไอ้พื้นปูนตรงคอสะพาน
สะพานอะ
คอสะพานนะเป็นปูนนะ ที่เทปูนนะ
ทำใหม่หมดเลยนะ
ไม่ชุดไหนมาทำ
ชุด นครสวรรค์
อืม
ไอ้ เพราะว่าได้หัวไทย 4 ตัวละ5 ตัวเนี่ย มาจากไอ้ทางมันทำอยู่ทางคุมตะบงนะ
อืม
ตอนแรกขอนแก่นมา นอนรอ2 เดือน ใบทุบอันเก่าอันเก่ายังไม่ผ่านไม่ไหวแล้วดัดเหล็กดัดไว้หมดแล้ว หนีกลับ
โอ้กลิ่นแกงเตะจมูกเลย มายันนี่เลย
ไม่มา ทำมาอีกนั่นน้ำยาขนมจีน
<laughs> อ๋อ
โรงขนมจีน
โอ้
ขุดไปยังมันมึงอ่ะ